สวัสดีครับ ผมนายพิทักษ์พงศ์ ษารักษ์ สองชฟหนึ่งรหัสศูนย์สี่สี่นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องการเลือกเครื่องปรับอากาศนะครับ การเลือกเครื่องปรับอากาศ การเลือกซื้อแอร์ให้เหมาะสมกับตัวเองและการใช้งาน ไม่ใช่แค่เรื่องราคา แต่เกี่ยวกับทั้งความสบายและสุขภาพและค่าใช้จ่ายระยะยาว หนึ่ง ความเย็นสบายตรงตามความต้องการ สอง ประหยัดค่าไฟและคุ้มค่าระยะยาว สาม อายุการใช้งานยาวนาน สี่ สุขภาพผู้ใช้งาน ห้า ความคุ้มค่ากับงบประมาณ ฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้าคือ เป็นโครงการของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือชื่อย่อ กฟผ ใช้แสดงว่าอุปกรณ์ไฟฟ้านั้นผ่านการทดสอบด้านการใช้พลังงานว่าประสิทธิภาพสูง ถ้าเป็นเบอร์ห้าหมายถึงประหยัดไฟที่สุดในกลุ่มผลิตภัณฑ์เดียวกัน มีการวัดค่า เอส อี อี อาร์ สำหรับแอร์ ค่า เอส อี อี อาร์ ซึ่งสูงยิ่งประหยัดไฟ ปัจจุบันฉลากเบอร์ห้ามีเพิ่มขึ้นมามีเพิ่มเข้ามาเพื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพให้ละเอียดขึ้น เหมือนคะแนนเพิ่มขึ้นอีกระดับ เบอร์ห้าหนึ่ง ผ่านเกณฑ์ประหยัดไฟขั้นต่ำ ประหยัดกว่าฉลากเบอร์สี่ สาม สอง และหนึ่ง เบอร์ห้าสองดาว ประหยัดกว่าแบบหนึ่งดาว ใช้ไฟน้อย ค่า เอส อี อี อาร์ สูงขึ้น ค่า เอส อี อี อาร์ หมายถึง ค่าเฉลี่ยประสิทธิภาพการใช้งานพลังงานของแอร์ในรอบฤดูกาล คือเป็นค่าเฉลี่ยหลายช่วงอุณหภูมิและโหลดการทำงานไม่ใช่แค่จุดเดียว วิธีคิด ทดสอบที่อุณหภูมินอกหลายค่า เช่น ยี่สิบสาม องศา ถึง สี่สิบ องศา คำนวณถ้าใช้ทั้งฤดูกาลแล้ว โดยเฉลี่ยใช้ไฟเท่าไหร่ ได้ความเย็นเท่าไหร่ ข้อดี สะท้อนการใช้งานจริงมากกว่า อี อี อาร์ แอร์อินเวอร์เตอร์จะได้เปรียบเพราะมันปรับรอบคอมเพรสเซอร์ให้เหมาะสมกับภาระความเย็น ค่า เอส อี อี อาร์ สูงกว่า ความสัมพันธ์กับฉลากเบอร์ห้าดาว และเบอร์ห้ารุ่นเก่า ใช้ค่า อี อี อาร์ แอร์เบอร์ห้าใหม่ ใช้ค่า เอส อี อี อาร์ ดาวแต่ละดวง ยิ่ง เอส อี อี อาร์ สูงขึ้น เช่น หนึ่งดาว เท่ากับ เอส อี อี อาร์ ขั้นต่ำผ่านเกณฑ์ประหยัดไฟ ห้าดาว เอส อี อี อาร์ สูงสุดประหยัดไฟที่สุด ค่า อี อี อาร์ และ เอช อี อาร์ ค่า อี อี อาร์ มาจากไหน เริ่มต้นจากสมการทางวิศวกรรมความเย็น นักวิศวะพลังงานต้องการตัวเลขที่บอกประสิทธิภาพแอร์ว่าให้ความเย็นมากแค่ไหนเทียบกับไฟที่กิน วัดโดยการเอาแอร์ไปทดสอบในห้องทดลองที่ควบคุมอุณหภูมิ เช่น ภายในห้อง ยี่สิบเจ็ด องศา ความชื้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายนอก สามสิบห้า องศา ให้เครื่องทำงานเต็มกำลัง และบันทึกผล สรุป อี อาร์ เท่ากับตัวเลขบอกหนึ่งหน่วยไฟได้ความเย็นกี่ บี ที ยู เอาไว้ใช้เปรียบเทียบว่าแอร์รุ่นไหนประหยัดไฟกว่ากัน ข้อจำกัดของ อี อี อาร์ เป็นค่าที่วัดตอนเครื่องทำงานเต็มกำลังจุดเดียว ที่อุณหภูมิทดสอบมาตรฐาน เช่น สามสิบห้า องศาภายนอก เจ็ดสิบห้า ยี่สิบเจ็ด องศาภายใน ไม่สะท้อนถึงการทำงานจริงในชีวิตประจำวันที่อุณหภูมิเปลี่ยนตลอด การทำงานของแอร์ Fixed Speed ใช้คอมเพรสเซอร์แบบเปิดปิด เมื่ออุณหภูมิในห้องสูงกว่าที่ตั้งไว้ คอมเพรสเซอร์ทำงานเต็มกำลัง เมื่ออุณหภูมิในห้องถึงหรือเย็นกว่าที่ตั้งไว้ คอมเพรสเซอร์จะหยุดทำงาน พัดลมภายในจะทำงานตลอดเวลา แต่คอมเพรสเซอร์จะวนตามอุณหภูมิ ระบบนี้ไม่สามารถปรับรอบความเร็วของคอมเพรสเซอร์ได้ ต่างจากอินเวอร์เตอร์ที่ปรับรอบได้ตามโหลด ข้อดีของแอร์ Fixed Speed ราคาถูก แอร์อินเวอร์เตอร์ โครงสร้างง่าย ซ่อมง่าย อะไหล่ไม่ซับซ้อน ค่าอะไหล่ถูก ทนทานโดยเฉพาะถ้าใช้งานในห้องที่เปิดปิดเป็นเวลาสั้นๆ ถ้าใช้งานในห้องที่ไม่ได้เปิดนานหลายชั่วโมง เช่น ร้านค้า ห้องทำงานเล็กๆ เท่ากับคุ้มค่า ข้อเสียของแอร์ Fixed Speed กินไฟมากกว่าเพราะคอมเพรสเซอร์ทำงานเต็มกำลังตลอดเวลา เปิดและปิดบ่อย สอง อุณหภูมิไม่คงที่ มีการเหวี่ยงขึ้นลงบางช่วงร้อนบางช่วงเย็นเกิน สาม เสียงดังและสั่นมากกว่าเวลาคอมเพรสเซอร์สตาร์ทใหม่ สี่ อายุการใช้งานของคอมเพรสเซอร์สั้นกว่าถ้าใช้งานเปิดต่อเนื่องนานๆ การทำงานของอินเวอร์เตอร์ ใช้คอมเพรสเซอร์ปรับรอบความเร็วได้ ไม่ใช้เปิดปิดเหมือน Fixed Speed ตอนเริ่มทำงานคอมเพรสเซอร์จะเร่งรอบสูงเพื่อทำให้ห้องเย็นเร็ว เมื่ออุณหภูมิใกล้เคียงกับที่ตั้งไว้ คอมเพรสเซอร์จะลดรอบลง และทำงานต่อเนื่องที่กำลังต่ำ ข้อดี ไม่ติดขัดบ่อย ทำให้ความเย็นถี่คงที่ ประหยัดพลังงาน ข้อดีของอินเวอร์เตอร์ ประหยัดไฟกว่า สิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับการใช้งาน เพราะคอมเพรสเซอร์ไม่ต้องสตาร์ทบ่อย สอง อุณหภูมิคงที่ไม่เหวี่ยงขึ้นลง อยู่สบายกว่า สาม เงียบกว่าทั้งเสียงคอมเพรสเซอร์และพัดลม สี่ อายุการใช้งานของคอมเพรสเซอร์นานกว่า เพราะไม่ต้องกระชากไฟบ่อยแรงๆบ่อย ห้า เหมาะสำหรับห้องที่เปิดแอร์เป็นเวลานาน เช่น ห้องนอน ห้องทำงาน สำนักงาน ข้อเสียของอินเวอร์เตอร์ ราคาสูงกว่า fixed speed พอสมควร สอง ค่าอะไหล่และค่าซ่อมแพงกว่า เพราะวงจรและคอมเพรสเซอร์ซับซ้อน สาม ถ้าเจอไฟตกกระชาก อาจเสียหายได้ง่ายกว่า fixed speed วงเล็บไม่ควรร่วมกับเครื่องปรับอากาศแรงดันไฟหรือปลั๊กไฟกระชาก สี่ ถ้าใช้งานห้องเล็กเปิดปิดบ่อยอาจไม่คุ้มค่า ประหยัดไฟไม่มากแต่จ่ายแพงกว่า ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ